ถึงจะหยุดยาวแต่ก็ใช่ว่าจะต้องหยุดเผือกสำหรับพวกเราชาวบ้านหนึ่ง เมื่อเพจดังอย่างเพจอรรถรสชวนเรามาเมาส์แซบถึงสาเหตุรักสั่นคลอนของคู่รักคู่หนึ่งโพสต์ระบุข้อความเอาไว้ว่าได้ข่าวว่าฝั่งผู้ชายเผลอนอกใจ ผู้หญิงจับได้เลยตัดจบความสัมพันธ์ ผู้ชายเดินหน้าง้อแต่คาดว่าคงจะยาก ผู้หญิงคือตัดจบแบบไม่พบเจอ ก่อนที่จะมีบรรดาลูกเพจเข้ามาส่งการบ้านกันยกใหญ่ ซึ่งหลายคนต่างคาดเดาโดยใช้อักษรย่อว่าอรสจากนั้นเพจอรรถรสจึงรีบมาคอมเมนต์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมใต้โพสต์ดังกล่าวว่าไม่ใช่อรสคลาพร้อมกับบอกด้วยว่ามีลูกเพจหลังไมค์มาบอกว่าเห็นฝั่งผู้ชายโพสต์บนเฟซว่าเผลอนอกใจทำผิดแต่ก็ลบทิ้งทันที แต่ลูกเพจไม่ได้แคปเก็บไว้ นางบอกว่านางไม่ได้ขี้เผือกขนาดนั้น งานนี้เมื่ออักษรย่ออรสถูกปัดตกทำให้ชาวเน็ตบางส่วนพุ่งเป้าไปที่คู่รักอักษรย่ออลคนทันที ยังไงจอดนี้คงต้องรอเฉลยที่แน่ชัดอีกที ขาเมาส์ทั้งหลายอย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปไปก่อน และแน่นอนว่าอลคนที่ว่าก็คือคู่ของอุ้มลักขณาที่หลายคนโยงมาก่อนหน้านี้สำหรับคู่ของอุ้มลักขณาอมิสูรกับสามีอย่างบอลกฤษณะอมิสูรนั้นก่อนหน้านี้ถูกจับตามาแล้วหนึ่งรอบ เมื่อเพจดังอย่างเพจเจ๊มอย108ออกมาหย่อนคำใบ้มีสามีภรรยา unfollow กันอีกคู่ โดยระบุว่าจะไม่ตัดสินใครว่าเลิกหรือไม่เลิกจากการ unfollow กัน หรือพวกโพสต์อะไรเศร้าๆอีกแล้วแฮชแท็กผัวเมียสายแซบก็เช่นกันและแน่นอนว่าหลังเพจดังเปิดประเด็นออกมาก็ทำเอาหลายคนคาดเดา ส่วนมากก็พุ่งเป้าไปที่อุ้มลักขณากับสามีอย่างบอลกฤษณะ พร้อมทั้งจับสังเกตได้ว่าเมื่อเข้าไปดูในช่องติดตามในอินสตาแกรมของทั้งคู่ก็ปรากฏว่าได้มีการ unfollow กันและกันเป็นเรื่องจริง ด้านผู้จัดการของสาวอุ้มก็ได้เปิดเผยทางมติชนว่าความสัมพันธ์ของอุ้มกับบอลยังปกติดี อย่างไรก็ตามภายหลังมีการเปิดประเด็นว่าหนุ่มบอลกับสาวอุ้มนั้นเลิกกัน ก็ยังคงไม่มีความเคลื่อนไหวที่ออกมาจากปากของทั้งคู่ว่าเป็นเรื่องจริง หรือว่าไม่จริงอย่างไรคงต้องรอติดตามกันต่อไป สำหรับนักแสดงสุดเซ็กซี่อุ้มลักขณากับบอลกฤษณะอมิสูรเรียกว่าเป็นคู่ชีวิตคู่บันเทิง อีกหนึ่งคู่ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมามากเลยทีเดียว จนทั้งคู่มีพยานรักเป็นโซ่ทองคล้องใจ สาวอุ้มได้มาเจอกับพ่อไม้เจ้าของโรงแรมที่จังหวัดเชียงใหม่อย่างหนุ่มบอลกฤษณะโดยฝ่ายชายเป็นแฟนคลับของสาวอุ้ม และได้ให้เพื่อนพยายามชักชวนนักแสดงสาวมาพักที่โรงแรมตลอดจนกระทั่งสาวอุ้มได้ไปเชียงใหม่และได้เจอกับหนุ่มบอลโดยที่ฝ่ายชายปลีเข้ามาขอถ่ายรูป และได้เริ่มรู้จักพูดคุยกัน จึงทำให้อุ้มและหนุ่มบอลตกลงคบหากันในฐานะแฟน ซึ่งในช่วงที่เปิดตัวว่าคบกันก็มีข่าวสกัดดวงรักโดยมีคนออกมาแฉว่าฝ่ายชายทิ้งเมียมาคบกับสาวอุ้ม แต่ฝ่ายชายก็มาชี้แจงว่าตนนั้นเป็น single dad มาแล้ว 9 ปี เลี้ยงลูกคนเดียวมาตลอด และไม่เคยปิดบังฝ่ายหญิงเรื่องนี้ ซึ่งหลังจากเคลียร์ข่าวฉาวเรื่องนี้ได้จบลงไป อุ้มกับบอลก็เดินหน้ารักหวานฉ่ำเพราะลูกสาวของฝ่ายชายดูจะปลื้มสาวอุ้มไม่น้อย คบหากันได้ไม่นานหนุ่มบอลก็คุกเข่าขอสาวอุ้มแต่งงาน ซึ่งหลังแต่งงานผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมาย ทั้งคู่ก็มีพยานรักเป็นโซ่ทองคล้องใจอย่างน้องดิสนีย์ลูกสาวคนแรก อย่างไรก็ตามประเด็นที่เกิดขึ้นคงต้องรอทางสาวอุ้มลักขณาออกมาพูดเองว่าสาเหตุ unfollow กันและกันเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่ ซึ่งหลายคนก็คงสงสัย แต่ก็ยังคงฟันธงไม่ได้ เพราะเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา สามีอย่างบอลกฤษณะยังโพสต์หวานครบรอบ 7 ปี ที่เป็นจุดเริ่มต้นความรักของทั้งคู่อยู่เลย
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ